มันก็เริ่มจากซื้อเขากิน
มันไม่สะใจ
ไม่สะใจเท่าทำกินเองซะดีกว่า
ก็ถือว่าเป็นเมนูที่ธรรมดาแล้วก็ไม่ธรรมดาจ้ะแดงเจียวให้เหลืองหอมไข่ไก่3ฟอง
ไม่ต้องรอให้ก้นสุกนะจ๊ะ
เธอยีได้เลย
แต่ก็ยังไม่ต้องยีให้เธอเล็กเกินไป
ถูกต้องค่ะเมนูวันนี้คือข้าวผัดไข่ ก็ที่ว่าไม่ธรรมดาก็คือ
ยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้
ทุกคนดูต่อนะจ๊ะ
ก้นของไข่สุกพอประมาณพอผัดกับข้าวขึ้นมาก็จะกลายเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแบบนี้ไงจ๊ะ
หรือใช้ตะหลิวสับเธอได้จ้ะ
หมายถึงสับไข่ให้เป็นชิ้นๆนะจ๊ะทุกคน
อีฉันก็เริ่มปรุงด้วยซีอิ๊วหวาน
มีเคล็ดลับก็ทำตามคลิปนะจ๊ะทุกคน
หมายถึงเคล็ดลับทำให้ข้าวผัดนั้นแห้ง
น้ำมันพอประมาณ
เกลี่ยกระทะให้ทั่ว
และเคล็ดลับนี้สำคัญมาก
ก็คือข้าวสวยที่จะนำมาผัด
อีฉันจะบอกให้ท้ายคลิปนะจ๊ะ
ส่วนของการปรุงรสก็ครบรสจ้ะ
ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยซอสแม็กกี้
พริกไทยและพริกป่น
แล้วก็รสดีจ้ะ
จะให้สังเกตก็คือไม่ได้ใส่น้ำปลานะจ๊ะทุกคน
เพราะเธอจะมีบทบาทในขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ
นอกจากพวกเธอจะฟังอีฉันเมาแล้วดูคลิปตามไปด้วยนะจ๊ะ
บอกแล้วว่าข้าวผัดมื้อนี้ไม่ใช่ข้าวผัดธรรมดา
เธอคือข้าวผัดไข่ปลานิลแดดเดียวจ้า
แล้วก็เพิ่มรสชาติ
ด้วยพริกหั่นซอยแล้วก็ชะอมจ้ะ
ว้าวและเคล็ดลับของข้าวสวยที่อีฉันจะบอกก็คือ
หลังจากเธอหุงข้าวสวยให้สุกแล้ว
ก็อย่าเพิ่งคดเขาออกมาเพื่อทำการผัดนะจ๊ะ
นั่นก็หมายความว่ารอให้เขาสุกผ่านไปประมาณ 15-20 นาทีนะจ๊ะทุกคน
นี่ไงน้ำปลาเธออยู่ในขั้นตอนนี้จ้ะ
เป็นไงน่ากินไหมล่ะ